สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงหนึ่งสัญญาณที่รู้สึกว่ามีความตระหนักรู้ในตัวเองค่ะ สัญญาณที่เลือกนะคะก็คือวิธีการจัดการกับความเครียดค่ะ ที่เลือกอันนี้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจัดการกับความเครียดได้ดีค่ะ เหตุการณ์ที่อยากมาเล่านะคะก็คือ มันจะมีวิชาหนึ่งที่เรียนชื่อว่าวิชา อะไรไม่บอกดีกว่า แต่ว่าเป็นการเขียนโค้ดนะคะ คือมันเป็นวิชาที่ต้องเขียนโค้ดด้วยตัวเอง แล้วก็ให้ส่งคาบต่อคาบอะค่ะ แล้วก็จะมีพี่ที่พี่ช่วยสอนมาตรวจ แล้ววิชานี้นะคะ อาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะเคร่งมาก แล้วอาจารย์ก็แอบดุนิดนึง มันก็เลยแบบก่อนเรียนก็ทำให้เครียดมาก ตอนเรียนอยู่ก็เครียดเหมือนกัน เพราะว่ากลัวทำไม่ได้ กลัวเขียนได้ไม่ดี แล้วก็กลัวโค้ดมันรันออกมาไม่ได้อะค่ะ พอทำเสร็จแล้วนะคะ พี่เขาก็จะมาตรวจแล้วก็ถามคำถามเราเกี่ยวกับโค้ดที่เราเขียนว่าเราแบบเข้าใจจริงๆไหมหรือว่า ตัวที่เราเขียนเนี่ยมันคืออะไร แล้วเราก็ต้องตอบให้ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าตอบไม่ได้พี่เขาก็จะหักคะแนนไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ มันก็ทำให้เครียดมาก เพราะว่ากลัวตอบไม่ได้ด้วย มันแบบกดดันนะคะ เพราะว่าถ้าโดนหักคะแนนไปคะแนนโดยรวมมันถ้าแบบทำมาทุกสัปดาห์แล้วโดนหักตลอดมันก็ทำให้คะแนนมันน้อยอะค่ะ แล้วก็วิธีการจัดการกับความเครียดนะคะ ก็คือถ้าเรียนเสร็จก็จะไปหาอะไรกินกับเพื่อน ไปกินของหวาน ไปกินข้าวของอร่อยๆแบบฮีลใจ เพราะว่าถึงเราเครียดไปนะคะ มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะคะแนนก็ได้ไปแล้ว มันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วค่ะ ก็เลยปล่อยใจไปเลยแบบไม่สนแล้วที่ผ่านมาก็คือผ่านไปเลย ก็วิธีคิดแบบนี้นะคะ ก็ทำให้จัดการกับความเครียดได้ดี เพราะว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอะค่ะ มันก็เลยไม่เครียดดีกว่า สิ่งที่อยากกลับไปแก้ไขนะคะ ก็คือไม่มีเลย เพราะว่าแลบที่ผ่านมาคือโจทย์หนึ่งก็ผ่านไปเลย ไม่ต้องไปเครียดกับมันอีก ขอบคุณค่ะ